สมมุติถ้าน้ำเดินอะจอยก็แบบไม่รู้จะหยุดน้ำยังไงนึกออกมาและที่สำคัญก็คือชื่อลูกค่ะมีกันหรือยังวันนี้นะคะก็จะมาจัดกระเป๋าเตรียมไปคลอดค่ะเวลาที่น้ำเดินหรือว่าลูกใกล้จะคลอดแล้วเราก็จะแบบหิ้วกระเป๋าไปเลยนะคะหรือไม่ก็ใส่ไว้ในรถเลยนะคะอันนี้นะคะก็ได้ประสบการณ์มาจากท้องแรกเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ท้องสองแล้วเนาะอย่างแรกเลยที่แม่จอยทำก็คือการแบ่งค่ะคือแบ่งเป็นของคุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณลูกค่ะในส่วนของคุณแม่นะคะเวลาที่เราอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีชุดที่ทางโรงพยาบาลจัดให้อยู่แล้วเนาะเราก็จะมีการเตรียมไปเฉพาะชุดที่เราจะใส่ในวันกลับนะคะนี่น่ารักไหมชุดนี้นะคะก็เป็นของแบรนด์ La Lita นะคะเป็นชุดสำหรับคุณแม่ท้องแล้วก็คุณแม่ให้นมเลยเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีที่เปิดให้นมได้ด้วยมีซิปสำหรับให้นมลูกได้ด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นเสื้อในให้นมค่ะแกะตรงนี้แล้วก็สามารถให้นมน้องได้เลยนะคะแผ่นรัดหน้าท้องนะคะสำหรับคุณแม่คือจอยมีความตั้งใจที่จะคลอดธรรมชาตินะคะก็จะสามารถใช้แผ่นรัดหน้าท้องได้เลยแต่สำหรับคุณแม่ที่ทำการผ่าคลอดก็ต้องรอให้แผลบริเวณหน้าท้องเนี่ยแห้งสนิทประมาณเดือนหนึ่งนะคะถึงจะใส่ได้แผ่นรัดหน้าท้องก็ประโยชน์ของเขาก็คือช่วยรัดหน้าท้องช่วยพยุงหน้าท้องช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วมากขึ้นนะคะนี่ก็จะเป็นของแบรนด์ของจอยเลยก็คือแบรนด์ CHARM MOM นะคะแล้วก็ทำให้หน้าท้องเราเนี่ยกระชับได้เร็วขึ้นด้วยแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นเสื้อในปั๊มนมก็เป็นของแบรนด์ของจอยเหมือนกันนะคะแบรนด์ CHARM MOM ไว้สำหรับการปั๊มนมโดยเฉพาะนะคะเวลาที่เราอยู่โรงพยาบาลตลอด3วันเนี่ยหรือผ่าคลอดก็จะอยู่5วันเนาะเราก็จะมีการปั๊มนมให้ลูกอะบางคนแบบนมมาเยอะเราก็ต้องปั๊มนมจะให้มาถือกรวยปั๊มนมตลอดมันก็เมื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะมีเสื้อในปั๊มนมนะคะในการช่วยในการพยุงกรวยปั๊มนมแล้วก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้เล่นมือถือได้เล่นโทรศัพท์ได้กินข้าวได้โดยที่เราไม่ต้องจับกรวยปั๊มนมนะคะกางเกงในนะคะจอยจะใช้เป็นของ NAKIE ค่ะก็อันนี้คือจอยเคยรีวิวไปแล้วเนาะว่าตอนที่จอยอยู่ไฟจอยก็ใช้เป็นกางเกงในอนามัยที่แบบคือสามารถใช้แล้วก็ทิ้งได้เลยเราก็ไม่ต้องเก็บกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็สะอาดด้วยมี2สีด้วยกันสีชมพูเนี่ยตัวกางเกงในจะเป็นสีดำนะคะส่วนสีฟ้าในกางเกงในก็จะเป็นสีครีมนะคะ เขาเป็น free size นะคือสามารถใส่ได้ทุกไซส์เลยไม่ว่าเรารอบเอวเท่าไหร่หรือว่าสะโพกเท่าไหร่ก็สามารถใส่ได้ยืดหยุ่นมากๆผ้าอนามัยแบบยาวนะคะอันนี้คือจอยใช้เป็นแบบ29 เซนเลยคือหลังจากที่เราคลอดเราก็จะยังมีเลือดหรือว่ามีน้ำคาวปลาออกมานะคะก็จะต้องใช้ผ้าอนามัยเนี่ยในการซับนะคะจอยมีนี้ด้วยอ่ะเป็นกางเกงที่แบบเหมือนแพมเพิร์สผู้ใหญ่อะค่ะคือจอยรู้สึกว่าสมมุติถ้าน้ำเดินอะจอยก็แบบไม่รู้จะหยุดน้ำยังไงนึกออกไหมแล้วเราก็ไม่อยากให้เปื้อนรถอะเราก็จะใส่ตัวนี้ไปโรงพยาบาลนะคะคือมีการเตรียมการมาอย่างดีมากๆ Beauty ค่ะก็จะแบ่งเป็น makeup skincare แล้วก็พวก remover หรือว่า cleansing นะคะกระเป๋า makeup นะคะก็คือไม่มีอะไรมากเพราะว่าเราจะไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะส่วนใหญ่ในนี้ก็จะมีพวกกันแดดลิปมันแล้วก็คอนซีลเลอร์หรือแป้งแล้วก็ blush on นิดนึงนะคะเวลาที่เราออกจากโรงพยาบาลจะได้ออกแบบสวยๆเนาะก็มีไม่เยอะเลยสกินแคร์นะคะแม่จอยก็พกเป็นแบบพกพานะคะก็แบบเป็นหลอดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นของ Sisley นะคะพวก cleansing ต่ ต่างๆ หรือว่าโฟมล้างหน้าก็จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของแบบว่าของใช้ในห้องน้ำซึ่งก็จะมีของคุณพ่อด้วยนะคะสบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟัน พวกยาสระผมเราก็เตรียมให้สามีเนาะเพราะว่าตอนที่เราหลังคลอดใหม่ๆ เขาจะยังไม่ให้สระผมหรืออะไรอย่างเงี้ย cleansing นะคะ ก็จะใช้เป็น Makeup Remover Wipe นะคะ อันนี้เป็นสูตร Acne Care ของ Softne อ่อนโยนแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวด้วย และอันเนี้ยเขาเป็นสูตร Acne Care ก็คือรักษาสิวด้วยนะคะสำหรับบางคนนะคะที่ทนไม่ได้จะต้องสระผมเนี่ยแม่จอยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย เป็น dry shampoo แบบแผ่นนะคะ อันนี้เป็นของ iQOO นะคะ แม่จอยมีหลายสูตรมากๆเลย คือชอบใช้มากๆ ตัวนี้คือทำให้เรารู้สึกว่าแบบหนังศีรษะเราแบบ fresh ขึ้น แล้วก็ทำให้ผมไม่มันนะคะ แล้วก็จัดทรงได้สวยด้วยนะคะ ก็เป็นของ iQOO ก็จะพกไปด้วยนะคะ ยางมัดผมก็จะใช้เป็นของ Invisibobble นะคะ หวีก็ใช้เป็นของ iQOO นะคะ ตัวนี้หวีง่ายมากไม่ทำให้ผมพันกันด้วย มีการเตรียมหน้ากากอนามัยไปด้วยนะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์เนาะเตรียมไปด้วย ในส่วนของคุณพ่อนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก แม่จอยได้ทำการบอกคุณพ่อไปเรียบร้อยแล้วว่าให้เตรียมชุดที่จะใส่แบบอยู่โรงพยาบาลอย่าง 3 วัน 2 คืน ก็ชุด 3 ชุด ชุดนอน 2 ชุดนะคะ หรือว่าจะใส่ชุดนอนตัวเดียวก็ได้เพราะก็คงไม่ได้สกปรกอะไรเนาะสายชาร์จโทรศัพท์ สายชาร์จกล้อง ในส่วนของลูกน้อยนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือการเตรียมเอกสารสำคัญต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนของทั้งคุณพ่อคุณแม่สำเนาทะเบียนบ้านพ่อแม่นะคะสำเนาทะเบียนสมรสก็คือต้องเตรียมไปให้ครบเนาะแล้วก็ชุดวันกลับของลูกน้อย เพราะว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลดอยอะคลอดที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะเขาจะมีชุดให้ตลอดเราก็เตรียมไปแค่ชุดวันกลับ ก็จะมีชุดลูก หมวกถุงเท้า ถุงมือผ้าอ้อม ผ้าห่อตัวนะคะ และที่สำคัญก็คือชื่อลูกค่ะมีกันหรือยังลูกถีบอย่างลูกจอยก็มีชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมไปทั้งชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงเลยนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่แม่จอยขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือเครื่องปั๊มนมค่ะ เพียงตอนคลอดน้องเจโอน้ำนมก็มาเลยนะคะ ก็เลยต้องเตรียมเครื่องปั๊มนมไปด้วย ซึ่งเครื่องปั๊มนมเนี่ยแม่จอยก็จะใช้เป็นของ Attitude Mom อยู่แล้วนะคะ คือใช้ทุกรุ่นเลย แต่รุ่นที่แม่จอยเลือกที่จะเตรียมไปโรงพยาบาลนะคะ ก็คือรุ่น Miller Lite นั่นเองค่ะ เพราะว่าโหมดต่างๆของเขาก็คือมีครบทุกโหมดเลย แล้วที่แม่จอยชอบที่สุดก็คือโหมดการทำจี๊ดค่ะ คือหลายคนน่ะสำหรับแม่แม่มือใหม่ยังไม่รู้วิธีการทำจี๊ดหัวนมกระตุ้นให้แบบน้ำนมมันก็จะออกง่ายขึ้นนะคะ แม่จอยก็เลยเลือกเป็น Miller Lite ค่ะอันนี้คือเพิ่งได้มาเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย นอกจากนี้นะคะ ก็ผ้าคลุมปั๊มนมค่ะ หรือว่าผ้าคลุมให้นมลูกนะคะ เป็นผ้าไหมสเปนนะคะ ก็คือระบายอากาศได้ดีบางเบาลายน่ารักมากอะ ใส่ง่าย คลุมปุ๊บก็สามารถปั๊มนมได้เลยนะคะ แล้วก็ผ้าลื่น ผ้าเย็น ผ้านิ่มระบายอากาศได้ดี เวลาที่เราเอาลูกเข้าเต้าอ่ะ ลูกก็จะไม่รู้สึกร้อนนะคะ ลื่นสบายแล้วก็สวยด้วยนะคะ นอกจากนี้เขายังมีถุงให้ด้วยนะไว้เก็บถุงก็น่ารักมากนะคะถุงเก็บน้ำนมอันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะเรียบร้อยไปแล้วนะคะกับของเตรียมคลอดของที่เราจะใช้ไปโรงพยาบาลนะคะก็สำหรับใครถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามแม่จอยไว้ได้นะและเดี๋ยวแม่จอยจะมาตอบในเรื่องของการรีวิวเครื่องปั๊มนมเนี่ยเดี๋ยวก็จะจัดให้อีกคลิปหนึ่งจ้าไปแล้วบ๊ายบาย